ก็สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 มกราคม 2025 นะเปิดศักราชใหม่ด้วยการ บรรทุกปาล์ม นะแปลง3แถว นะด้วยเจ้า D-Max ตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อปี 2022 นะคันนี้ อยู่กับเรามาค่อนข้างที่จะยาวนานเอ้าจะเป็นไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมมันได้เลยนะครับ เส้นทางก็โคตรลื่นกันเลยทีเดียวเชียวนะ นี่แหละหลังจาก ฝนหยุดตกไปไม่รู้กี่วันแล้ว ก็สวัสดีปีใหม่นะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ นะ ของเราก็เหมือนเดิมนะ ทุกปาล์มเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะ ราคาปาล์มก็ขอให้ขึ้นเยอะๆปีใหม่นะ โอ้โห แปลงนี้ก็ล้มตายกัน 2-3 ต้นแล้วไป นะโฟโลยิงดิฟเหมือนเดิมนะ ย้ำกันทุกคลิปนะว่าเข้าในสวนเนี่ยไม่ว่าจะแห้งหรือเปียกนะบรรทุกหนักเนี่ยเข้าโฟโล นะส่วน diff lock เนี่ยจะยิงก็ได้ไม่ยิงก็ได้ นะ ไม่เยอะนะรอบนี้ไม่เยอะ ไม่เยอะแล้วก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรเหมือนกัน นี่ ยังอยู่ดีไม่แห้งนะดีแดกแม็กเรา ใช้งานได้ค่อนข้างจะดีนะประหยัดน้ำมัน แปลงนี้3แถวได้แค่นี้ประมาณสัก300 โล เอาไหน diff lock เป็นไงบ้างโชเฟอร์ diff lock
ไม่สำคัญข้าวไม่ลำบากแต่
ต้องกดทีหนึ่งก่อนไม่ต้องกดย้ำเอาถอยหลังไป
ดูด้วยกันไปที่ไหนก่อนเนี่ย
เด็กหน่อยยังมีเด็กด้วย
เดินชม
กูไม่เห็นเด็กเลยนะเว้ย
นูข้ามน้ำมาอยู่
อ๋อ คุณเอาผีหลอก
แบบตาทั่ว
นี่บางคนถ้าไม่เข้าใจ น้ำเนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ย ว่า diff lock มันปลดไม่ได้
คือทำพื้อครับใจทำพื้อคะ
เข้าใจก็ดับเครื่อง
ไม่สัก
นี่ง่ายๆเลยนะถ้าอยาก diff lock ปลดเอาไป
เธอที่ไม่ปกติ
ไปเดินหน้าไป
ไม่ปกติ
เซ็งครับโชเฟอร์นะมันก็ขับมานานแล้วนะ
ไม่ปกติเห็นไหม
เดินหน้าไป กระแทกหน่อยสิวืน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 
มึงเก่งขนาดนะ
นี่ก็คือสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะ
บักฮะ
แต่จริงๆแล้วกดแค่ครั้งเดียวนะ เราต้องจำไว้ด้วยนะว่าเรากดหรือยัง นะเหมือนเราใช้งานอยู่เราเข้า diff lock แล้วใช่ไหม แล้วก็กดไว้1ครั้งแล้วขับไปเรื่อยๆนะถ้ามันยังไม่ปลดเนี่ยเดินหน้าถอยหลัง
ไปรถพี่ได้ มึงก็ไม่ดูได้กูนะ มองไม่เห็น
กูก็ไม่มองไม่เห็นเหมือนกันฝั่งนู้น นะ ก็คือจำไว้ว่าเรากดกี่ครั้งนะกดครั้งเดียวเข้าทางนี้ก็ได้หรือว่าทางนู้นก็ดี
เข้าทางนู้นเลย
ครับ นี่คนครับ ยังสวยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือลูกหนึ่งนั่นเอง
ลูกสองแล้ว
ลูกอีกหนึ่งในพุงนะ
ไม่ได้กินเยอะนะทุกคนพุงใหญ่เฉย
นะ ก็นั่นแหละนะบางคนก็ไม่เข้าใจนะไปว่าเขานั่นแต่ว่าระบบจริงๆนะนั่นรีโวทำค่อนข้างที่จะโอเคกว่าเรื
ๆเออมีลูก่ง่ายเยอะ
องการแจ้งเตือนนะการแจ้งเตือน diff lock อะไรพวกนี้นะ การปลดการเข้าอะไรเนี่ยมันทำง่ายกว่า นะ D-Max เนี่ยแม่งมันก็อย่างว่าแหละ ถ้าคนเข้าใจมันก็ง่ายถ้าคนไม่เข้าใจนะแม่งยุ่งยากอีกนะ แต่เอาเป็นว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็แนะนำให้ศึกษาก่อนนะการศึกษาการใช้งานเป็นยังไง นะในแต่ละรุ่นแต่ละคันเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน นะฟังก์ชันเนี่ยมีมาให้ ครบๆเหมือนกันทุกค่ายนะแต่ว่าการใช้งานเนี่ยบางทีก็อาจจะแตกต่าง กันไป
ที่จะใช้แต่เราคนเดียวนะเราก็ไม่ชอบเรารีบรถขี้คร้าน
นะ อีกค่ะ
เข้าแต่โฟลงอย่างเดียวพอเข้าไปเป็นกองไม่ถูก
ก็คือ diff lock ต้องควรกดไว้นะถ้าถนนลื่นๆเนี่ยมันกันเหนียวได้เยอะนะครับกันลื่นได้ดี นะ diff lock เนี่ยสำหรับผมเนี่ยพูดสักเล็กน้อยนะมันจะน้อยเกินไปนะเดี๋ยวเวลาน้อยเหมือนกัน diff lock เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าเหมาะสำหรับการทางลื่นๆนะแล้วก็บรรทุกหนัก ขึ้นปีนป่ายอะไรพวกนี้นะ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะกับ ลากจูงของหนักอะไรพวกนี้นะเข้าแปลงนะเหมือนผมเนี่ยก็ใช้งานก็จะเป็นการลากแมคโครเข้าไปในแปลงลื่นๆอะไรพวกนี้เนี่ยเรากด diff lock ช่วยได้นะครับ หรือว่าจะเป็นลากแทรกเตอร์
ล้อหน้ามันแปลกๆกว่าล้อ
อะไรพวกนี้นะครับ มันแปลกแหละมันขับก็แปลกทุกคันแล้วมึงไง
จริงไม่รู้เป็นอะไรล่ะนี่ จริง
มันก็ ขี้ดินติดนะเป็นธรรมดา
ไม่แน่
นะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ D-Max เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าใช้ได้ดีนะใครซื้อก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยว่ามีปัญหาอะไรกันบ้าง <laughs> นะส่วนตัวผมคิดว่าใช้ได้ดีนะแต่ว่าความแรงเนี่ยต้องยอมรับตรงๆว่าความแรงความพุ่งทะยานเนี่ยมันอาจจะสู้ Revo ไม่ได้ นะ Revo ตัว 2.8 ตัว 204 นะย้ำกันอีกที204 แรงม้าแรงบิด404 420 นิวตันเมตรเนี่ย ตัวนั้นเนี่ยมันเร็วแรงทะลุนรกจริงๆนะครับ นะแต่ตัวนี้เนี่ย มันก็
ก็แรงนะ
หน่วงๆนิดนึงนะ แรงในแบบ D-Max ก็คือแรงกลางแล้วก็ปลายเนี่ยของ D-Max แต่ Revo เนี่ยแรงต้นกลางประมาณนั้นแหละ
ส่วนใหญ่ที่ว่าติดก่อนมั้งสิอะ
นะครับ ใจ Revo มัน
ดีแม็กไม่ใช่ติดนี่
D-Max จะไม่ค่อยติด
ไอ้แรงแรงนะติดก่อนทุกทีเวน
ล้อฟรีทุกทีเลย
ต้องดราม่านะกูมี
ไม่ต้องดราม่าเพราะเราใช้เคยใช้นะเคยขับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม